สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำ Desktop Organizer กันนะคะจาก Canva อันดับแรกเปิดเว็บ Canva นะคะ แล้วก็search คำว่า Desktop Organizer นะคะ หลังจากนั้นให้เราเลือกมาหนึ่ง Template นะคะ แล้วเราก็จะมาปรับเปลี่ยนสีที่เราชอบกันค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากเปลี่ยนนะคะ ก็สามารถเลือก template ที่ Canva เขามีให้ได้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมี template ให้เลือกมากมายเลยนะคะ ตามใจเราต้องการเลย แต่สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนใน dashboard ได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะมาปรับเปลี่ยนรูปนะคะ ที่เราเซตไว้เนาะแล้วก็อัปโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ drag and drop มาได้เลยนะคะ นี่ง่ายมากๆ หลังจากที่เราปรับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กดแชร์ที่มุมบนขวามือนะคะ จากนั้นกดดาวน์โหลดค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการเซต Desktop Picture กันนะคะ นี่เราก็จะได้รูป Desktop Organizer ที่เราต้องการแล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาด design tip ดีๆนะคะ ก็กดติดตามเราไว้ได้เลยค่ะ